เฮ้ยโหสวย24 บาท สวยเลยสวยเลย เฮ้ย ขโมยอีก10 บาทครับผม สวัสดีครับผมพบกับผมนาซ่าพาซิ่งคนเดิมเช่นเคยครับผม แล้วก็อยู่กับแอปสบาย99ครับผม วันนี้นะครับ เช่นเดิมครับ ทุนเท่ากัน 200 บาท วัดกันไปเลย 2 เกม ไปกันเลยกับเกมแรก Roma slotxo ไปกัน มาครับผม มาอยู่ในโรมานะครับผม slotxo เกมแรกทุนเท่ากัน 219 ครั้ง เริ่ม โรมาครับผม มา ชึบชึบ คอมโบ2ไป เฮ้ย 10 บาท สวย ต่อไป หนูจะบนแล้วจะมาซะแล้ว โอ้โห สวยๆเลย คอมโบ2มาอีก7 บาท สวยครับผม เฮ้ยโหสวย24 บาท สวยเลยสวยเลย เฮ้ย คอมโบอีก10 บาทครับผม โอ้สวยเลย85 บาท ปึ๊บ3 บาท ชึบชึบ กึบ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  กินองุ่น ได้อยู่ เฮ้ย กูดลัก มา <coughs> 10 บาท มาอีก3 บาท14มาอีกโอ้โห7มาอีกดิอันแน่ สวยครับผม21 บาท โบนัส2โอ้ยสวย7ชึบ สวย7 14สวยพี่น้อง ไปครับต่อครับ หยุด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  ปึ๊บ สวย ปึ๊บ เออ ชึบชึบ หมดรอบครับผมเหลืออีกทีนึงนะครับต้องอีก20ตาใช่ไหมกดอีกทีนึงนะไป เฮ้ยโหกดทีนึงมาเลย10บาท กึบกึบ เข้าทุน โอเคครับแล้วไปเจอเกมต่อไปเลยครับว่าจะเป็นเกมอะไรที่มาเทียบกันทุน200บาท ไปกันครับผม มาครับผม มาอยู่กับเกมที่2ครับผมเกมฟาโลของค่าย RSG นะครับผม ทุน200เท่ากันนะครับผม เดิมพัน10บาท โอเค50ครั้งไปก่อน ไป จะแตกหรือเปล่า ก็ได้เรื่อยๆนะ อุ้ยโอ้โห ว่าจะโบมา เฮด เอ้ยนั่งเลย โอ้เสียโอกาสเลย เสียดายครับ โอ้ยโอ้ได้อยู่ อุ้ย12 8บาท โอ้ตาสุดท้ายครับ โอ้หมดครับ ทุน200ครับ วันนี้ไม่มีโชคครับผม เสียดายจริงๆ ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนาซ่าพาซิ่งครับผม ครับสวัสดีครับผม ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม